ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องคุณแม่วัยใสตอนที่สองมาแล้วค่ะ ปอแก้วและฮ่องเต้ทั้งสองได้หนีมาอยู่กรุงเทพ นี่เรามาอยู่กับใครหรอ รอด้วยสิ ฉันมาบ้านพี่ชายฉันน่ะ รีบๆเถอะ แดดร้อนจะตายอยู่แล้ว หิวข้าวด้วยเนี่ย แล้วเธอล่ะ หิวข้าวหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าบ้านพี่ชายฉันก่อนแล้วกัน ค่อยหาอะไรกินนะ นี่เหรอกรุงเทพ จะว่าไปก็น่าอยู่เหมือนกันนะ ใช่สิ น่าอยู่ ฉันเลยชวนเธอมาด้วยไงล่ะ อยู่แล้วเธอจะติดใจ นี่พ่อหนุ่ม มาทำอะไรกันเหรอหึมาบ้านพี่ชายนะครับ หลังเนี้ย อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอจ๊ะ ถ้ามีอะไรให้ป้าช่วย บอกป้านะ ป้าอยู่หลังนี้เองจ้า ขอบคุณครับป้า ถ้ามีอะไร จะบอกนะครับไปเหอะเข้าบ้าน สวัสดีครับ พี่โมบาย แล้วพี่ชายผมยังไม่กลับหรอครับเนี่ย ก็ดูเวลาสิจ๊ะ จะกลับได้ยังไง คนเขามีงานมีการทำ แล้วเธอมาทำไมเนี่ยฮะ แล้วขนใครมาด้วยน่ะรอไปก่อนนะ กว่าจะกลับนู่น หกโมง ถ้าทำโอที ก็สองทุ่มอะ รอไป มองอะไรกันเพชรพลอย ไม่เคยเห็นคนหรือไง กินข้าวไปเลย เฮ้ย เบื่อจัง มีแขกไม่ได้รับเชิญ น่าเบื่อชะมัด มา ปอแก้ว มานั่งพักก่อนแล้วกัน รอพี่ชายฉันกลับมาก่อนนะ ว่าแต่เธอหิวหรือเปล่า ออกไปหาอะไรกินกันก่อนมะหึไปสิ ฉันหิวพอดีเลย เดี๋ยวก่อน นี่ ฮ่องเต้ นายมาทำไมไม่บอกฉันก่อนฮะ พี่ชายนายรู้หรือเปล่าเนี่ย แล้วพาใครมาด้วย ฮะ แล้วมาอยู่กี่วัน คนนี้ชื่อปอแก้วครับ เป็นแฟนผมเอง ผมก็จะมาอยู่สักพักนึงแหละ เดี๋ยวก็กลับแล้ว อืม พูดแบบนั้นค่อยสบายใจหน่อย คิดว่าจะมาอยู่ทั้งเดือนทั้งปี อย่าบอกนะ ว่าเธอสองคนหนีตามกันมานะฮะ เธออยากติดคุกมากเหรอฮ่องเต้ฮะ เธออายุเท่าไหร่ ถึงสิบห้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ฉันจะบ้าตาย อย่าให้มาเดือดร้อนถึงฉันกับพี่เธอก็แล้วกัน เข้าใจไหม เธอก็เหมือนกัน คิดอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ อายุแค่นี้ ลิจะหนีตามกันมา อ่ะ ฉันยังพูดไม่จบเลย เฮ้ย ไปแล้วพี่ ไปกินข้าวก่อน ไม่รู้จะบ่นอะไร เธอไม่ต้องไปสนใจฟังเขาหรอก เขาเป็นแบบนี้ของเขานั่นแหละ หน้าตาไม่สวย บ่นเก่ง นิสัยเหมือนยักษ์ เฮ้ย ไม่รู้พี่ชายเอาไปได้ยังไง เธออยากกินอะไร เลือกได้เลยนะ ที่นี่ของกินเยอะ ไม่เหมือนบ้านเรา เฮ้ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ดูสิ โอ้โห จริงด้วย มีแต่ของน่ากิน ดูสิ ถ้าเธอชอบ ฉันจะพามาบ่อยๆก็แล้วกัน ขอยากิโซบะหนึ่งที่ครับ เอาหรือเปล่าหึ ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ชอบกิน ทั้งสองคน ดูเหมือนว่าความรักจะเริ่มสุกงอม ทำให้ทั้งคู่มองทุกอย่างเป็นสีชมพูไปหมด อร่อยจังเลย อร่อยกว่าแถวบ้านเราอีกเนาะ ใช่ อร่อยมากๆ จริงสิ แล้วต่อไปนี้เราจะอยู่ยังไงกันหรอ ดูท่าทาง พี่สะใภ้นายโหดมากเลยนะ คุณมาก็ดีแล้วค่ะ นายฮ่องเต้ได้โทรหาคุณหรือเปล่า เปล่านี่ ทำไมเหรอ ไปก่อเรื่องอะไรอีกล่ะ ก็จะเรื่องอะไรซะอีกล่ะคะ หอบกันมาที่นี่ค่ะ พาแฟนมาด้วย สงสัยจะหนีตามกันมาแง่แง่ ถ้าแม่ผู้หญิงไปแจ้งความจะทำยังไงคะเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากจะคิดเลยนะคะคุณ ทำไงดี เดี๋ยวผมจะลองพูดกับฮ่องเต้ดูก็แล้วกัน ฮึม เด็กเนาะเด็ก จริงสิคะคุณ แล้วจะให้นายฮ่องเต้ไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ บ้านเราก็มีอยู่แค่เนี้ย มานอนเบียดกันไม่ได้นะคะคุณ เดี๋ยวผมต้องถามก่อน ว่าจะมาอยู่กี่วัน มาทำอะไร เฮ้ย ครอบครัวคุณนี่ ปัญหาเยอะจริงๆเลยนะคะ คุณก็อย่าบ่นไปเลยนะ ไหนๆ เขาก็เป็นน้องชายของผม ฉันก็แค่พูดให้ฟังเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย เฮ้ย ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีครับ พี่โจโฉ ผมมาแล้ว นายมาทำอะไรที่นี่ฮะ พ่อกับแม่รู้หรือเปล่าว่ามา นายนี่มันจริงๆเลยนะ ถ้ารู้จะมาได้เหรอพี่ เฮ้ย เรื่องมันผ่านไปแล้วพี่ไม่ต้องพูดหรอกนะ ตอนนี้ผมขออยู่กับพี่ไปสักพักหนึ่งก็แล้วกัน ทำไมนายไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ นายอายุสิบเจ็ดเองนะ ถ้าเรียนอีกปีสองปี นายก็จะจบมหก แล้วก็จะได้เข้ามหาลัย ทำไมนายไม่คิดถึงอนาคตฮะ เฮ้ย บ่นอีกแล้ว ช่างเถอะน่า ผมไม่เรียน ผมจะทำงาน แล้วแกจะรู้สึกชีวิตจริงไม่ได้เหมือนในละครที่แกดูหรอกนะฉันจะบอกให้ เฮ้ย ฉันจะไปอาบน้ำนอนแล้วแกก็นอนห้องรับแขกไปก็แล้วกันพรุ่งนี้ฉันจะให้พี่สะใภ้แกไปหาบ้านเช่าให้ ฝั่งตรงข้าม ได้ข่าวว่าเขาปล่อยให้เช่า อืมขอโทษนะ ที่ต้องให้มาเจออะไรแบบนี้น่ะ แต่เราต้องผ่านไปได้ด้วยดีเข้าใจไหม คุณไปนอนก่อนนะเดี๋ยวผมจะโทรหาแม่แป๊บหนึ่ง บอกว่าเจ้าฮ่องเต้อยู่ที่นี่เออจริงสิ พรุ่งนี้อย่าลืมไปหาบ้านเช่าให้เขาด้วยล่ะ คุณป้าคะ บ้านตรงนี้ว่างแล้วใช่ไหมคะขอเช่าสักสามเดือนสิคะคุณป้า ใครมาอยู่เหรอหึ เด็กสองคนเมื่อวานหรือเปล่า เขาเป็นใครเหรอยังเด็กอยู่เลยอย่าบอกนะหนีตามกันมาใช่ไหมหึ น้องชายแฟนนะคะป้า อืมไม่ได้หนีตามกันมาหรอกค่ะแหม คิดมากไปได้ ให้เช่าหรือเปล่าคะเนี่ย แหมแค่ถามนิดเดียวทำเป็นอารมณ์เสียให้เช่าสิจ๊ะเดือนละห้าพันนะจ่ายมาด้วย ได้บ้านแล้วเธอสองคนก็อยู่ที่นี่ไปก็แล้วกันค่าเช่าฉันออกให้แล้ว ส่วนเรื่องอื่นก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะต่อไปนี้ จะมาเกาะพี่ชายเธอกินเหมือนตอนเธอเป็นเด็กไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเธอ อยากจะมีเมียมีครอบครัวก็ต้องทำงานหาเงิน เลี้ยงเมียตัวเองด้วยล่ะเข้าใจไหม เฮ้ย ปากแล้วเนี่ย ให้ตายสิพี่ชอบไปได้ยังไงนะ ต่อไปนี้ฉันต้องหางานทำแล้วล่ะเพราะเงินที่ฉันเก็บได้แล้วก็ขโมยเงินแม่มา อยู่คงไม่นานหรอกว่าแต่เธอเถอะ มีเงินบ้างหรือเปล่า หึ เออฉันมีมาสามพันนะจ๊ะ แค่สามพันเองเหรอ เฮ้ยคิดว่าจะขโมยเงินแม่เธอมาได้เยอะกว่านี้ซะอีกนั่นเนี่ย อืมแต่ก็ช่างเถอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เธอกับฉันก็คงต้องออกไปทำงานเหมือนกัน แต่ฉันเพิ่งจะสิบห้า แล้วก็มีวุฒิแค่ป หกเองนะ อีกเทอมเดียวก็จบมสามแล้วน่าเสียดายจัง พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง เธอจะกลับบ้านเหรอ หืม เปล่าซะหน่อยแค่พูดเฉยๆว่าเสียดาย พรุ่งนี้เราไปสมัครงานกันดีกว่านะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ใน อี พี ที่สี่นะคะ